สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ เรียกว่าเป็นอะไรที่ร้อนระอุสำหรับตลาดรถ เอ็ม พี วี เจ็ด ที่นั่ง หลังการเปิดตัวมาของเจ้า Xpander Minor Change และวันนี้เราทำเปรียบเทียบทั้ง สาม รุ่น Veloz น้องใหม่ล่าสุดและ Suzuki เอ็กซ์ แอล เซเว่น นะครับ มาดูกันเลยว่าแต่ละคันมีอะไรแตกต่างกันขนาดไหนอย่างไรบ้าง ในแง่ของตัวขนาดมิติตัวถังเจ้า Mitsubishi Xpander นั้นยาวที่สุดนะครับ สี่เมตรห้าสิบเก้าเซนติเมตรนะครับ ส่วนทั้งสองคันที่เหลืออยู่ประมาณ สี่เมตรสี่สิบเซนนะครับ ในแง่ของความสูง Xpander ก็สูงที่สุดด้วยเช่นเดียวกันนะครับ สูงถึง หนึ่งเมตรเจ็ดสิบห้าเซนติเมตร ระยะฐานล้อก็ Xpander อีกเช่นเดียวกันครับ ที่ยาวที่สุดกว้างที่สุดคือ สองเมตรเจ็ดสิบห้าเซนติเมตรนะครับ ก็เรียกว่าในแง่ของตัวเลขมิติตัวถังนั้นเจ้า Xpander นั้นใหญ่ที่สุดแล้วในคลาสนี้ หันมาดูในส่วนของออปชันกันบ้างนะครับ เริ่มกันที่ดีไซน์ทางด้านหน้าเนี่ย อันนี้แล้วแต่คนชอบผมบอกเลย ไม่มีผิดไม่มีถูกนะครับ ความชอบล้วนๆ ด้านหน้าด้านหลัง ด้านท้าย แล้วแต่คนชอบเลย แต่ในแง่ของออปชันครับ มีอะไรให้มาบ้าง ไฟหน้าของเจ้า Veloz นั้นเป็น แอล อี ดี ไฟหน้าของเจ้า Suzuki เอ็กซ์ แอล เซเว่น เป็น แอล อี ดี แต่ Xpander เป็นฮาโลเจนอยู่ จะมี แอล อี ดี อยู่ด้านบนทุกคันมี Daytime Running Light แล้วเช่นเดียวกันนะครับ ถัดมาเป็นในส่วนของเครื่องยนต์นะครับ เป็นเครื่องยนต์แบบ หนึ่งจุดห้า ลิตรเหมือนกันทั้งหมดนะครับ แต่จะต่างกันที่พละกำลังแล้วก็เทคโนโลยี อ่ะ ตัวนี้บอกเลยว่าพละกำลังสูงสุดอยู่ที่ หนึ่งร้อยหก แรงม้าเท่ากับเจ้า Veloz นะครับ หนึ่งร้อยหก แรงม้า Mitsubishi Xpander หนึ่งร้อยห้า แรงม้า ต่างกันแรงม้าเดียวไม่น่าจะมีผลเท่าไหร่นะครับ ในแง่ของแรงบิดตัวนี้ หนึ่งร้อยสามสิบแปด และ Veloz ก็ หนึ่งร้อยสามสิบแปด ก็ไม่รู้ว่าเขานัดกันมาหรือเปล่า แต่เจ้า Xpander อยู่ที่ หนึ่งร้อยสี่สิบเอ็ด นิวตันเมตร เยอะกว่าใครเขาเพื่อนนะครับ ถัดมาเป็นระบบเกียร์ คันนี้เป็นเกียร์อัตโนมัติแบบ ซี วี ที นะครับ เช่นเดียวกับเจ้า Xpander ที่เปลี่ยนใหม่จากเดิมจากเป็น สี่ สปีดมาเป็นแบบ ซี วี ที ส่วนเจ้า Suzuki เอ็กซ์ แอล เซเว่น ยังเป็นแบบเกียร์อัตโนมัติ สี่ สปีดอยู่นะครับ ในส่วนของระยะต่ำสุดจากพื้นหรือ ground clearance นะครับ สูงที่สุดคือ Mitsubishi Xpander ครับ สองร้อยยี่สิบ มิลลิเมตร ถัดมาเป็นเจ้า Toyota Veloz นะครับ สองร้อยห้า มิลลิเมตร และ Suzuki เอ็กซ์ แอล เซเว่น สองร้อย มิลลิเมตร เท่านั้นครับ ในส่วนของตัวระบบช่วงล่างครับ เหมือนกันหมดเลยครับ เป็น MacPherson Strut และ Torsion Beam จะต่างกันที่เหล็กกันโคลงครับ Veloz มีเหล็กกันโคลงทั้งทางด้านหน้าและทางด้านหลัง ส่วนเออ เอ็กซ์ แอล เซเว่น ไม่มี แต่เจ้า Mitsubishi Xpander มีเหล็กกันโคลงที่ทางด้านหลังนะครับ และอีกหนึ่งเรื่องที่เราจะไปดูกันนะครับ นั่นคือพื้นที่ใช้สอยภายในห้องโดยสารทางด้านหลังนะครับ ทั้งเบาะแถวสองและเบาะแถวสามอ่ะ เริ่มกันที่ตัวเบาะแถวสองก่อนนะครับ นี่นะ ฮึบ มีพื้นที่เหลือ อยู่ประมาณเดี๋ยวนะขออนุญาต อันนี้บอกให้เท่ากันนะครับก็เหลืออยู่ประมาณนี้วัดกันเลยหยิบตลับเมตรมาเหลืออยู่ประมาณนี่ครับ สิบหกเซนนับจากหัวเข่าผมนะแล้วก็ถ้าพื้นที่จากฝั่งฝั่งทางด้าน นี้มาจนถึงส่วนของประตูอยู่ที่เมตรสี่สิบนะครับ นี่นะคร่าวๆแบบนี้อ่ะ เปิดดูพื้นที่ทางด้านหลังกันนะครับ เบาะพับง่ายๆแบบนี้ครับ กดทีเดียวอยู่ แล้วก็ อ่ะ นี่นะขาชนนะ ขาชนหลังตึง <laughs> ขาชนหลังตึงหัวพอดีหัวเหลืออยู่นิดเดียวเท่านั้นเดี๋ยวขออนุญาตปรับเบาะโหปรับยากเหลือเกินนี่นะครับอ่ะ ขอนั่งทางด้านนี้ โอเค ด้านนี้จะได้เห็น นี่นะครับว่าขามันชนแล้วก็พื้นที่ทางด้านหลัง นะความกว้างนะครับ จาก ในสุดถึง นอกสุดตรงนี้หนึ่งเมตรยี่สิบเก้าเซนติเมตรนะครับนี่นี่นี่ให้ดูให้ดูเดี๋ยวนะ อ่ะหนึ่งเมตรยี่สิบเจ็ด หนึ่งเมตรยี่สิบเจ็ดเซนนะครับ ก็ฮ่าฮ่า ส่วนพื้นที่ตรงนี้ ห้าสิบหกสิบเซน พูดง่ายๆว่าเหลือหกสิบเซนถามผมว่าแคบไหมผมว่าแคบนะแต่ถามว่านั่งแล้วเข่าชันไหมไม่นะครับเดี๋ยวพับเก็บก่อน แล้วก็การพับเบาะทางด้านหลังนี่ครับ ก็พับง่ายๆแบบนี้ นี่นะครับ ใช้ดึงทางด้านหัวแล้วก็พับเข้าไปได้พื้นที่แบนราบมีพื้นที่เยอะขนาดไหนผมนอนได้ วัดกันเลย นี่นะครับ หนึ่งเมตร เก้าเซนติเมตรนะครับเหลือหนึ่งเมตรเก้าเซนนะไป Veloz จบแล้วไปที่ Xpander เบาะหลัง Xpander เฮ้ยสูงใหญ่ นะอันนี้อยู่เซตไว้ในตำแหน่งที่พอเหมาะพอเจาะแล้วนะครับนี่ผมนั่งสบายมีพื้นที่เหลือเท่าไหร่เมื่อเทียบกับเบาะหน้าเบาะหน้าตรงกับเสา B นะครับสิบห้าเซนติเมตรนะครับแล้วถ้าจากแผงประตูมาจนถึง เสา B ทางด้านนี้หนึ่งเมตรสี่สิบเซนติเมตร นะครับโดยประมาณนี่อันนี้คือนั่งสบายนะเออ มาดูการพับเบาะเข้าข้างหลังใช้มือเดียวแบบนี้ได้นะครับแล้วก็พับมาเก็บอย่างนี้นะครับเข้าไปดูตัวเบาะแถวสุดท้ายอ่าก็เล็กเหมือนกันนะ เออแถมเล็กกว่า Veloz เราว่าเราว่า Veloz เล็กแล้วนะ เจ้าตัว Xpander เบาะแถวสุดท้ายเล็กกว่านะครับ เนี่ยฮะเข่าเข่าติดเลย โอ้เข่าติดอ่ะอ่ะต้องต้องแบะแบะขาหน่อยนะครับติดหนักกว่านะครับ อ่ะพื้นที่ทางด้าน กว้าง อยู่ที่หนึ่งเมตรยี่สิบเก้าเซนติเมตรนะครับ แล้วก็ตัวพื้นที่ของ ของนี้ครับ เดี๋ยวให้ดูพื้นที่จากเบาะหลัง ที่เบาะหลังมีอยู่ประมาณห้าสิบ สี่เซนติเมตร เออก็เล็กกว่าเจ้า Veloz เราว่าเราว่า Veloz เล็กแล้วนะ Xpander เล็กกว่านะครับ ชันพอดีนะครับ ก็ถือว่านั่งได้นะ โอเค แต่ว่ามันจะชนอ่ะ ผมบอกเลยถ้าจะให้นั่งสบายอ่ะ แบบไม่แบบนี้มันต้องเลื่อนเบาะไปข้างหน้านะครับ ไป เดี๋ยวไปลองพับเบาะกันดูนะครับ ฮึบ การพับเบาะหลังก็สูตรเดียวกันเลยครับ นี่ครับดึงข้างบนแล้วก็ใช้มือเดียวได้ ขนาดพื้นที่มีเท่าไหร่ ถ้าอิงจากตรงนี้นะ จนถึงสุดที่ปิดนะครับหนึ่งเมตรสิบเจ็ดเซนติเมตรนะครับ เฮ้อก็กว้างกว่า ยาวกว่าลึกกว่า Veloz นะครับ นอนได้สบายเหมือนกัน โอเค สุดท้ายมาดูกันที่ Suzuki XL7 ครับ ตัวตัวเบาะตัวฟองน้ำอาจจะไม่หนาเท่าตัว Mitsubishi Xpander นะครับ พื้นที่กว้างนะ เหลือเท่าไหร่เนี่ย สิบสาม เซนเฮ้ย จากเสา B โดยประมาณนี่ สิบหก เซนใกล้ๆกันนะครับ ต่อไป ระยะมาจนถึงเสา B นี่ เมตรสี่สิบ คือกันเลย แสดงว่าตัวเลขที่เขา ให้มานั้น ตรงกันนะครับ คือนั่งแล้วถามว่าคันไหนรู้สึกสบายสบายที่สุด ถ้านั่งเบาะหลังเนี่ยผมรู้สึกว่าผมชอบ Xpander ที่สุดนะสำหรับแถวสองนะอ่ะ เดี๋ยวมาดู การพับเบาะอัพ นี่นะครับ ไม่ใช่ อันนี้อยู่ อันนี้อยู่ข้างบนนี้ครับ นี่แบบนี้จะไม่ได้พับเด้งเหมือนทาง Veloz แล้วก็ Xpander นะครับ อ่ะ นี่ให้ดูนะ ถ้านั่งแบบ แบบนี้นะครับ เดี๋ยว อ่ะ เบาะพับเอนมาแล้ว ก็จะมีพื้นที่อยู่ประมาณนี้ ถามว่าแคบไหม เฮ้ย ผมทำเข่าตรงได้ชนพอดีนะครับ ถ้าเทียบกับ Xpander Xpander เนี่ยไม่ได้ Xpander นี่คือ ผมต้องแบะเข่านะครับ แต่ตัวนี้ผมทำเข่าชนได้พอดีโอ้ แล้วพื้นที่เหลือเท่าไหร่สำหรับ เอ็กซ์ แอล เซเว่น เบาะหลัง หก สิบ หกเซนติเมตรนี่ไงชัดเจน หกสิบหกเซนติเมตรเพราะฉะนั้นเขาจะเป็น รถที่มีแถวสามกว้างที่สุดนะครับเนี่ยมีพื้นที่เหลือเลยเบาะนั่งก็สบายดีแล้วถ้าด้านในล่ะ อยู่ที่เท่าไหร่หนึ่งเมตรสามสิบสองเซนติเมตรนะครับ นี่ นะครับ ชัดเจนด้วยตัวเลขแบบนี้นะเออก็ การเข้าออกก็สะดวกดีไม่ติดขัดไม่เป็นปัญหาแต่อย่างใดนะครับ เดี๋ยวมาดูการพับเบาะในส่วนของแถวสุดท้ายก็ พับง่ายๆด้วยมือเดียวได้เช่นเดียวกันนะครับแล้วมีพื้นที่เหลือเท่าไหร่ อ้าว ดูครับ หนึ่งเมตรยี่สิบเซนมาจนถึงขอบสุดท้ายนี่นะหนึ่งเมตรยี่สิบเซนติเมตรนะครับเออแล้วผมนั่งได้ไหมนั่งได้นอนได้สบายเก็บของได้หายห่วงก็เป็นว่าทุกคัน อยู่ในระดับที่ใกล้เคียงกันถ้าถามว่าคันไหนเบาะนั่งแถวสามมีพื้นที่เยอะที่สุดก็คือคันนี้ครับ เจ้า Suzuki XL เซเว่น สำหรับการขับขี่จะแตกต่างกันหรือไม่อย่างไร เดี๋ยวไปดูกันนะครับภายใต้เงื่อนไขการขับขี่ในสถานการณ์แบบเดียวกันนะครับซึ่งเราจำลองมานะครับ ไปดูกันครับ สำหรับการทดลองขับในเจ้า Xpander นั้นจะเป็นการชิมลางแบบสั้นๆในสนามทดสอบของ Mitsubishi นะครับอันนี้เขาให้วิ่งด้วยความเร็วประมาณสี่สิบ ก็มีเสียงรอยต่อถนนแล้วก็การโยนตัวมีนะรับรู้ได้นะครับแต่ไม่มาก นี่มาถึงจุดสำคัญตรงที่ ว้าวพวงมาลัยถามว่าสั่นไหมสั่นแต่ไม่เยอะแต่มันไม่สะเทือนมาถึงตัวผมนะ เนี่ยชัดเจนเลย เออนี่ผมวิ่งด้วยความเร็วประมาณยี่สิบกิโลเมตรต่อชั่วโมงการดูดซับแรงสะเทือนเฮ้ย ดีรัศมีวงเลี้ยวครับ พอดีนะครับ แคบใช้ได้ตัววงเลี้ยวแคบๆนี่ผ่าน เสียง โอ้แล้วนี่ถ้ามาเจอกับถนนที่กำลังเสียหายอยู่เฮ้ยดีอ่ะดูดซับแรงสะเทือนได้ ดีเลยครับ แล้วดูว่าจังหวะเจอหลุมอ่ะรู้สึกได้นะครับเยี่ยมอ่ะในแง่ของตัวการดูดซับแรงสะเทือนนะครับต่อไปเป็นสถานีสลาลมนะครับลองดูซิ ว่าเป็นอย่างไร พวงมาลัยค่อนข้างแม่นยำครับแล้วก็เบามือดีโอ้ยเขาให้ขับแค่สามสิบนะตรงนี้แต่ผมเกินมาหน่อยสี่สิบเฮ้ยเบามือแล้วก็ ควบคุมแม่นดีครับอย่างนี้ให้เพิ่มความเร็วเป็นหกสิบการเหวี่ยงค่อนข้างน้อยครับนี่ฮะหกสิบ balance ดีมากอ่ะเนี่ยผมวิ่งเจ็ดสิบอ่ะถือว่าเป็นรถที่สมดุลแล้วก็ทรงตัวได้ดีเลยครับอ่าเสียงเครื่องมีนะถ้ากดหนักๆที่เร่งที่ความเร็วจากแปดสิบขึ้นมาตอนนี้ร้อยนะเดี๋ยวเหยียบเบรก ชอบ feeling เบรกด้วย นี่ครับ อ่าความเร็วที่หกสิบ มี มีเสียงล้อนิดๆบางๆ แต่โดยภาพรวมถือว่าโอเคเลย ทำออกมาได้ดีเดี๋ยวเราจะไปลองในส่วนของตัว วงแหวนดูนะครับว่าความเร็ว เร่งเป็นอย่างไรบ้างนะครับไปครับ รอบจะเปลี่ยนประมาณที่ ห้าพันหกร้อย รอบนะครับ ตอนนี้ผมกดค่อนข้างหนักตัวนี้เกียร์ใหม่เป็นเกียร์ ซี วี ที เออรอบสูงถึง หกพัน รอบเหมือนกันนะถ้าวิ่งด้วยความเร็ว หนึ่งร้อยยี่สิบ นะครับถ้ากดหนักๆนะครับ ตอนนี้โค้งนี้เขาให้ขับด้วยความเร็วประมาณเจ็ดสิบเท่านั้นนะครับเฮ้ยเกาะดีอ่ะ อ่าเดี๋ยวลองชูดนะครับ แปดสิบ เก้าสิบ แล้วก็ร้อยหนึ่งนี่ขึ้นมาร้อยร้อยกว่าแล้วนะเฮ้ยขึ้นไวอ่ะ จังหวะช่วงเร่งแซงเนี่ยครับความเร็วกลางๆนี่ถือว่าทำได้ดีเลยครับเดี๋ยวขอลองในส่วนของอัตราเร่งศูนย์ถึงร้อยนิดนึงนะครับ มาครับ ศูนย์ละไปศูนย์ถึงร้อยครับ เนี่ยช่วงออกตัวมีรอตามสไตล์ของเกียร์ ซี วี ที เลยแต่พอความเร็วกลางนะมา พอขึ้นสักเจ็ดสิบ แปดสิบปุ๊บเร่งเนี่ยมาค่อยๆไหลมาเลยครับขึ้นมาร้อยแล้ว นี่ฮะ อ่านี่ร้อยยี่สิบนะครับแล้วก็ต้องเบรกและชะลอดูนะครับ เข้าโค้งรอบนี้ผมใช้ความเร็วประมาณแปดสิบนะครับ นี่ช่วงออกโค้งเติมคันเร่งขึ้นมาเป็นเก้าสิบ นี่ครับ แล้วก็ไล่ขึ้นมาครับนี่กดคันเร่งแบบ kick down นะ ขึ้นมาถึงร้อยแล้วขึ้นร้อยช่วงเก้าสิบขึ้นร้อยเนี่ยไวมาก ถือว่าดีเลยครับ แต่เสียงเครื่องก็ได้ยินชัดครับ ก็ประมาณนี้นะสำหรับการชิมลางในเจ้า Mitsubishi Xpander นะครับ Suzuki XL เจ็ด การทดลองขับนะครับนี่ นี่ลองอัตราเร่งช่วงตีนต้นค่อนข้างดี นะครับ ออกตัวทันใจ เอ่อก็มี โยนแต่ไม่เยอะมีเสียงแบบเล็กๆน้อยๆช่วงรอยต่อของถนนได้ยินนะครับแล้วก็นี่คือไฮไลท์เลย ทางที่เป็นทางแบบขรุขระให้ดูที่พวงมาลัยดูการ สะเทือนของสภาพถนนนะครับขึ้นมาที่ตัวพวงมาลัยอยู่ในระดับประมาณนี้ความเร็วที่เราใช้อยู่ตอนนี้คือยี่สิบกิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับ เนี่ยฮะประมาณนี้นะก็ค่อนข้างรับรู้ถึงผิวถนนได้ ชัดเจนอยู่เหมือนกันครับสาหัสนักอ่ะมาดูรัศมีวงเลี้ยว แคบดีใช้ได้เลยครับวงเลี้ยวแบบแคบๆนี่ เอาอยู่นะครับ ถือว่าทำได้ประทับใจครับแรงสั่นสะเทือนมาน้อย นะ และนี่คืออ่าเนี่ยเจอผิวถนนที่แบบขรุขระเหมือนบ้านเราเฮ้ยแรงสะเทือนน้อยมาก เรารับรู้ได้ว่าผิวถนนมันมันแย่อะ แต่ว่ามันไม่สะเทือนมาถึงตัวร่างกายเราสักเท่าไหร่นักนะครับถือว่าระบบช่วงล่างของ เอ็กซ์ แอล เจ็ด นะดูดซับแรงสั่นสะเทือนได้ดีถ้าวิ่งด้วยความเร็วเนี่ยประมาณเก้าสิบอย่างเงี้ยเจอหลุมนิดๆหน่อยๆได้อยู่ ถือว่าสะเทือนน้อยครับ เดี๋ยวไปลองสลาลมกันนะครับ มาสลาลมเนี่ยช่วงแรกเนี่ยจะความเร็วอยู่ประมาณสามสิบกิโลเมตรต่อชั่วโมงจะไม่เร็วนัก นะครับ สี่สิบนี่สบายเลยรู้สึกได้ว่ามันโยนตัวเวลาที่เราหักเลี้ยวแบบเร็วๆนิดนึงนะครับนี่ฮะการบังคับควบคุมพวงมาลัยแม่น ในแง่ของการโยนตัวนี่ชัดเจนว่า มีแรงเหวี่ยงมากกว่านะ เออ นี่โอ้นี่ก็ชัดเจนนี่เข้าโค้งความเร็วสูงสูง อ่ะ โยนตัวมากกว่าเดี๋ยวจะไปลอง mud test Mud test เนี่ยเขาบอกให้อยู่ที่ความเร็วประมาณหกสิบตอนนี้อยู่แปดสิบ เจ็ดสิบ อ่าหกสิบ ห้าสิบเมื่อกี้หกสิบกว่า โยนตัวแบบรู้สึกได้ชัดเจนนะครับเวลาที่เราถ้า ต้องหักหลบ สิ่งกีดขวาง นะ Toyota Veloz นะครับ ไปดูการออกตัว เนี่ยมันจะรอรอบหน่อยหนึ่งเป็นบุคลิกของเกียร์ ซี วี ที นะ ก็จะประมาณนี้นะครับการขับแบบเนินสลับสักนิดนึงความเร็วประมาณสี่สิบนะครับ การโยนตัวของ บอดี้ ประมาณนี้ครับก็ถือว่าน้อยไม่เยอะมากนะครับ ดูในส่วนของ เจอกับถนนขรุขระโอ้โหอันเนี้ยการดูดซับแรงสะเทือนเนี่ยนี่ผมวิ่งด้วยความเร็วประมาณสิบแปด สิบเก้า ยี่สิบนะ เนี่ยเรารู้สึกได้เลยว่าค่อนข้างชัดต้องลดความเร็วลงนะครับดูการสั่นของพวงมาลัยนะ แรงสะเทือนคือมาถึงตัวไหมถึงรู้สึกได้นะครับส่วนวงเลี้ยว แคบมากดีงาม ตรงนี้แจ่มว้าวมากอ่ะเดี๋ยวลองอัตราเร่งกันดูช่วงความเร็วกลางเนี่ยครับอ่ะถ้าเราเร่งแบบ ประมาณช่วงแปดสิบตั้งตั้งใจจะเร่งแซงเนี่ยครับกำลังดีเลยนะ การเก็บเสียงอะไรผมว่าโอเคเลยแล้วดูโอ้ยเนี่ยแต่ถ้ามาเจอกับ ถนนขรุขระถนนที่เสียหายเนี่ยครับ การดูดซับแรงสะเทือนเนี่ยเราเรารับรู้ได้ค่อนข้างชัดว่าถนนเป็นอย่างไรนะครับแล้วก็สะเทือนมาถึงตัวนี่เดี๋ยวความเร็วประมาณเก้าสิบกิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับวิ่งอยู่แถวๆนี้ นี่เจอหลุม ก็ประมาณร้อยหนึ่งเอออันนี้ดีถ้าถ้าวิ่งความเร็วสูงดี เออเจอหลุมแทบไม่รู้สึกเลยอ่ะไม่สะเทือนมาถึงตัว ถัดมามาลองสลาลม สลาลมเนี่ยจะใช้ความเร็วประมาณ สามสิบถึงสี่สิบ นะอยู่อยู่ประมาณนี้ไม่เร็วมาก นะครับเพราะว่าเป็นช่วงที่เป็นกรวยสั้นๆนะครับ ดีงามมากรถเนี่ยแทบไม่เหวี่ยงเลยอ่ะ เออ เนี่ยความเร็วประมาณสี่สิบนี่พวงมาลัยแม่นยำควบคุม มั่นใจนะนี่อ่ะเพิ่มความเร็วมาเป็นหกสิบนะช่วงกรวยยาว นี่การโยนตัวน้อยมากรู้สึกได้เลยว่ามันเกาะมันหนึบนี่ อ่ะ ดูการเข้าโค้งแบบความเร็วสูงๆเนี่ย เออโยนตัวค่อนข้างน้อยนะครับ แล้วก็ มา เดี๋ยวจะลองมุส mud test ที่ความเร็วประมาณหกสิบนะ นี่ชะลอก่อนมีเจ็ดสิบนะ นี่ โอ้ยดีมูเซตก็เอาอยู่ แบบเนียนเลย เนี่ยฮะการทรงตัวดี ตรงนี้บ่งชี้ถึงอะไรครับ ในแง่ของเวลาที่เรามาลองการเข้าโค้งแล้วก็ ลองในส่วนของตัวระบบแสดงว่าโช้ค ของ Veloz นั้นเซตเมื่อเทียบกับตัว เอ็กซ์ แอล เซเว่น เนี่ยโช้คของ Veloz นั้นเซตไว้แข็งกว่า มันจึงแสดงผลออกมาในส่วนของเวลาที่ถ้าเราขับเร็วเปลี่ยนเลนเร็ว มันทรงตัวได้ดี นะครับเพราะมีอาการยุบตัวน้อย และมันก็จะไปแสดงผลในแง่ของเวลาดูดซับแรง ดูดซับแรงสั่นสะเทือน พอเจอหลุม ที่วิ่งด้วยความเร็วต่ำเจอพื้นที่ขรุขระมากๆ เฮ้ย มันก็จะสะท้อนชัดเพราะโช้คอัพเซตไว้แข็งกว่า นี่ฮะ มันสอดคล้องกันตรงนี้ นี่ ระบบเตือนความปลอดภัยมาทันทีครับ เพราะว่าตัวของ Veloz นั้นเต็มไปด้วยระบบเสริมความปลอดภัยฮะ นี่คือเตือนในส่วนของ การออกนอกเลนนี่วิ่งด้วยความเร็วประมาณ เก้าสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับ ในโค้ง เกาะอยู่เลยดี แต่เวลาเร่งขึ้นเนี่ย เสียงเครื่อง มันดูมันฟังแล้วไม่ไม่บันเทิงหูอะครับ ช่วงนี้นี่ความเร็วเขาให้ หกสิบ แต่ผมวิ่งขับมา เจ็ดสิบ ดีเลยครับ เกาะดีเหมือนกันนะครับ นี่พอเทคขึ้นปั๊บความเร็วประมาณ หนึ่งร้อย หนึ่งร้อยยี่สิบ ครับ เสียงลมมีนะครับ หนึ่งร้อยยี่สิบ มีเสียงลมนะครับ โอ้โห นี่เบรกหน่อย เบรกหน่อยนะครับ เข้าโค้งที่ความเร็วประมาณ แปดสิบสี่ แล้วก็ตอนออกนะเทคไปเลยที่ เก้าสิบ มีเหวี่ยงบ้างนิดหน่อย อยู่ในจุดที่รับได้ เราไม่รู้สึกเวียนหัว สุดท้ายบทสรุปแต่ละคันมี character ที่ใกล้เคียงกัน แต่จะมีจุดเล็กๆ น้อยๆที่แตกต่าง ผมแนะนำว่าหากอยากให้คุณมาทดลองขับดู ถ้าให้เราสรุปสั้นๆ ง่ายๆ บอกเลยว่าเจ้า เอ็กซ์ แอล เซเว่น จะตีนต้นดีที่สุดนะครับ ช่วงจังหวะออกตัว ส่วนทั้งสองคัน ตัวนี้ด้วยความที่เขาเป็นเกียร์ ซี วี ที ทำให้ช่วง ออกตัวเนี่ยจะมีจังหวะรอรอบอยู่บ้าง ในแง่ของระบบช่วงล่างการขับขี่ใกล้เคียงกันมากๆครับ อย่างที่อธิบายไป ถ้าให้เราชอบถามความชอบของเรา เราชอบเจ้าตัว Mitsubishi Xpander มากที่สุดในส่วนของสมรรถนะการขับขี่นะครับ ส่วนอัตราการบริโภคน้ำมันบอกเลยว่าวัดไม่ได้ในช่วงนี้นะครับ ส่วนถ้ามีโอกาสเราจะทำอีกหนึ่งครั้ง ราคาจะเป็นตัวตัดสินอีกหนึ่งอย่าง เพราะว่าออปชันของเจ้า Veloz นั้นถือว่าเยอะที่สุดแล้ว ยังไม่มีใครเทียบได้ ในแง่ของการขับขี่ตัว Mitsubishi ผมถือว่าผมค่อนข้างชอบมันที่สุด ส่วนราคาแน่นอนว่าเจ้า เอ็กซ์ แอล เซเว่น นั้นจะมีแต้มต่อที่อยู่ประมาณ หนึ่งแสน บาท แต่ออปชันก็น้อยกว่าลงไป เพราะฉะนั้นถ้าคุณมองความคุ้มค่าเป็นหลัก เอ็กซ์ แอล เซเว่น ก็จะตอบโจทย์ตรงนั้นนะครับ ถ้ามองในแง่ของความสดใหม่ Veloz ก็คือใหม่ที่สุดแล้วในตลาดณเวลานี้ แต่ถ้าชอบความโฉบเฉี่ยว สดใส อวกาศล้ำสมัย Mitsubishi Xpander ครับ ขอบคุณสำหรับการติดตามนะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ลากันไปแต่เพียงเท่านี้ สวัสดีครับ